โครงสร้างของระบบการเมืองไทยขนาดนี้มันรับมือไหวไหม
อืม
อย่างเวียดนามเนี่ยของเขา 0% เนี่ยผมคิดว่าระบบการเมืองของเวียดนามมันรับมือได้ดีกว่าของไทยเยอะ เพราะว่าระบบการเมืองเวียดนามมันเหมือนจีนไง
ค่ะ ระบบ
ก็คือพรรคคอมมิวนิสต์พรรคเดียวปกครองประเทศแล้วมีอำนาจเบ็ดเสร็จใช่ไหมฮะ
ใช่
และข้อสำคัญคืออะไรครับสิ่งที่เวียดนามเอาไปแลกกับอเมริกาเนี่ยมันค่อนข้างจะคุ้มไงเพราะเวียดนามส่งออกไปที่อเมริกาปีหนึ่งร่วม130,000
ค่ะ
140,000 ล้านเหรียญ แต่เวียดนามนำเข้าจากอเมริกาเนี่ย 14,000 ล้านเหรียญประมาณนี้
อืม
ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับเวียดนามส่งออกไปที่อเมริกามันมากกว่าที่อเมริกาส่งออกไปที่10 เท่าตัว
ใช่ค่ะ
อย่างนั้นแล้วไอ้10 เท่าตัวคุณได้ลดภาษีจาก 46% ลงมาเหลือ 20% เนี่ย แลกกับสิ่งที่เขาจะให้คุณ 0% ในไอ้ 14,000 ล้านเหรียญเนี่ยโอ้โหมันคุ้มไหมครับ มันเหลือจะคุ้มใช่ไหมครับนะถ้าคิดในเชิงปริมาณนะฮะและข้อสำคัญคือว่าสินค้าเกษตรหลายๆตัวในเวียดนามมันไม่ได้มีปัญหาไปทับซ้อนกับผลประโยชน์ของเกษตรกรเวียดนามมากไงเพราะเวียดนามส่วนใหญ่สินค้าเกษตรมากๆเขาก็เป็นพวกประมงใช่ไหมครับนะอาจจะมีข้าวบ้างอะไรต่างๆบ้างที่ส่งออกเยอะนะครับ
อืม ค่ะ แล้วของเราล่ะคะอาจารย์ถ้าสมมุติว่าเราแบบว่าที่เขาคาดการณ์กันว่าเราน่าจะ 18% ค่ะอาจารย์
คือขนาดนี้คิดง่ายๆนะฮะ เราส่งออกไปอเมริกาปีนึงก็ประมาณสัก 50-60,000 ล้านเหรียญและนำเข้ามานี่ใกล้ๆ 20,000 ล้านเหรียญของเรานี่น้อยกว่าสัดส่วนของเราต่างกับเวียดนามมากนะของเราประมาณ1 ต่อ 3เต็มที่1 ต่อ 3นะฮะแต่ของเวียดนามมัน1
ค่ะ
ต่อ 10นะฮะก็คือส่งออก10นำเข้า1นะฮะแต่ของเราเนี่ยนำเข้า3ส่งออก1แต่ว่าถ้าเผื่อเราไปยอมไอ้กรณีของการนำเข้า
ค่ะ ค่ะ
0% นี่นะฮะสักมาร่วม 20,000 ล้านเหรียญนี่นะฮะมันไม่ใช่กระทบเฉพาะไอ้ส่วนของภาษีที่มันหายไปอย่างเดียวไงว่าปัญหาของเราคือเรามีโควต้านำเข้าในกรณีของสินค้าเกษตรหลายๆตัวที่เราต้องการปกป้องภาคเกษตรภายในประเทศใช่ไหมฮะไอ้นี่คือ non-tariff barrier และในส่วนเนี้ยนะครับเมื่อมันถูกกระทบแล้วมันก็จะรุนแรงมากนะฮะเรานึกภาพดูครับว่ามูลค่าเนี่ยมันมากกว่าไอ้ 19,000 ล้านเหรียญที่เรานำเข้าจากอเมริกาแน่นอน
อืมแสดงว่าของเราถ้าทำแบบเวียดนามเนี่ยไม่คุ้มแน่นอนทั้ง 0% แล้วก็ไม่ควรที่จะปล่อยภาษี 0%แบบไร้ขีดจำกัดด้วย
ใช่ครับ